สวัสดีค่ะ วันนี้ใครมีปัญหาผิวหน้าอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเลยนะหยีขอร้องเลยนะคะ คือใครที่มีปัญหาผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระหน้าหมองคล้ำนะคะ หรือว่าผิวหน้าเนี่ยสุขภาพแย่ผิวพังจากการติดสารหรืออะไรทั้งสิ้นเนี่ยวันนี้หยุดฟังหยีสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าหยีเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่ลองใช้มากับตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็สามารถบอกต่อได้อย่างมั่นใจเลยว่าลูกค้าใช้แล้วต้องเห็นผลจริงนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะเซตมาตรฐานของโบวี่คิมนะคะ หยีลองใช้มาเองใช้ต่อเนื่องด้วยนะสองปีแล้ว คนที่รู้จักหยีนะคะ ก็จะรู้เลยว่าผิวหน้าของหยีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ จากแต่ก่อนที่เป็นคุณแม่อุ้มท้องผิวหน้าพังฮอร์โมนแย่สิวบุกฝ้ามาเยอะมากทั้งฝ้าแดดฝ้ากระฝ้ากรรมพันธุ์เป็นจากเม็ดสีเมลานินก็ดีนะคะ ที่ทำงานผิดปกติเนาะนี่ก็มาเปิดใจลองใช้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงๆ จะสังเกตได้เลยว่าจากแต่ก่อนเนี่ยสิวเนี่ยเต็มหน้าเลยตอนนี้คือตอนนี้นะคือไม่มีถ้าจะมีก็จะแบบเป็นสิวฮอร์โมนประจำเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นสิวที่เราห้ามให้เกิดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการทำความสะอาดหน้าของเราเนี่ยก็ต้องสะอาดด้วยนะคะก็คือการดูแลรักษาหน้าเบื้องต้นนั่นแหละเนาะจนตอนนี้นะคะ หน้าของหยีเนี่ยเวลาใครเจอเนี่ยก็จะทักเลยว่าหยีไปทำอะไรมาเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยหยีก็บอกต่อเซตโบวี่ครีมมาตรฐานตัวนี้เลยค่ะหยีก็เลยอยากจะให้คนที่มีปัญหาผิวหน้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ผลนะยังรู้สึกว่าผิวหน้ายังไม่ดีขึ้นอย่างที่ต้องการนะคะ ให้มาเปิดใจลองใช้เซตมาตรฐานของโบวี่คิมดู คือไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ แต่ว่าแค่อยากให้ลองดูสักเซตหนึ่งถ้าไม่ได้ผลจริงก็เปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนครีมไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าในเมื่อคุณลองมาแล้วหลายแบรนด์เนี่ยถ้าจะมาลองเปิดใจใช้โบวี่คิมดูอีกสักแบรนด์ก็คงจะไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่าหยีเนี่ย confirm เลยนะคะว่าถ้าคุณได้ใช้แล้วคุณจะต้องหลงรักโบวี่คิมเหมือนที่หยีหลงรักแน่นอนจ้า ใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองใช้ว่าจะใช้ครบเซตหรือว่าแยกเซตดีนะคะทักมาปรึกษาหยีได้ก่อนเลยนะคะ หยียินดีบริการแนะนำอย่างจริงใจนะ เพราะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยหยีก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็ได้ผิวหน้าที่หยีชอบมากในทุกวันนี้ที่เป็นตัวเองนะคะ ส่วนใครที่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มเติมก็สามารถทักแชทมาได้เหมือนกัน เดี๋ยวหยีจะมีเรทราคาตัวแทนให้นะคะ มาเป็นทีมเดียวกันมาสร้างรายได้ด้วยกันนะคะ โบวี่คิมใช้ดีขายง่าย โอ้ยกำไรแซบเรทดีมากๆเลยนะคะ ตัวแทนโบวี่คิม ที่เป็นทีมเดียวกับหยีหลายคนเนี่ยคือสามารถสร้างฐานะแล้วก็รายได้ที่มั่นคงได้จากแบรนด์นี้จริงๆนะ ใครที่สนใจก็